เฮ้เฮ้เฮ้สวัสดีครับ ตอนนี้มาอยู่กับผม HastGame ปองปอนนะครับ และในวันนี้ครับมาอยู่กันในเกม fangame โดยเกมนี้ที่มีชื่อว่า Five Nights to Remember เป็นเกมที่รีเมคมาจากเกมเกมเวอร์ชั่นเก่าครับ แล้วก็เอามาทำเป็นเวอร์ชั่นใหม่ ก็ดูสิว่ามันจะสวยขนาดไหน แต่ก็ต้องขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า คือคือเกมเนี่ยมันจะ lag ไหม คือคลิปเนี่ยมันอาจจะกระตุกไหม คือถ้ามันกระตุกเนี่ยก็ต้องขออภัยกันไว้ด้วยนะครับ โอเคก็ถ้ากระตุกนิดหน่อยเนี่ยก็ถือว่าดีนะครับ ก็ไม่เป็นไร มาดูกัน เออวันนี้มาแปลกมากเพราะว่ามันกระตุกมาก ผมไม่ได้เล่นเกมนี้มานานเนาะ เออ เอาจริงผมไม่ได้เล่นเกม fnaf มานานเลย <laughs> มาคืนที่หนึ่ง ดูสิว่ามันจะกระตุกขนาดไหน โอเค เฮ้ย ไม่กระตุกดิอ้าวกระตุกหรือว่าไม่ดิ มันโหลดเออ มันโหลดเออ มา มาดูกัน นี่ครับ อยู่ที่ออฟฟิศเลย เริ่มมาอยู่ที่ออฟฟิศนี่ครับ เปิดไฟ ในรีเมคเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไหมเพราะว่าไม่ได้
Uh, hey man.
เล่นมานานเนาะผมเล่นเมื่อสิบกว่าปีที่แล้ว
So yeah, here's the first Fredbear's. You probably heard by now a new company bought this place out.
เออผมจำได้ เนาะ
Is building a franchise off of it, so it's uh
มันเหมือนไหม
already seeming pretty promising.
เกมโคตรแหลกเอา จริง
Well, at least more than uh, uh last time.
ขอย้ำนะครับว่ามัน แหลก
Normally I wouldn't even be here right now, but uh,
เออ
since you took time off, some things have kind of changed, to put it lightly.
อืม
And management really wants me to help you on your first week, but
อันนี้เป็นเทป
getting to the point, you probably noticed something with your new setup.
อันนี้กดไว้ตรงนี้นะ
One of the first things we got out of the new partnership was a much better security system,
ไหนเรากดดิ กดไม่ได้แฮะ
which includes some cameras around the building, so no more walking around with a flashlight.
เออกดไม่ได้ว่ะ
Uh, just be glad they're paying you the same.
โอเค ถ้าจะ แหลกเนี่ยผมไม่ต้องสนใจแล้ว
Uh, on something more
โอเค
they've been messing with the robots since we bought out.
อ๋อ นี่ไงครับ
Remember how they used to be deactivated at night?
อันนี้แหละ เล่น มิวสิก
Well, they
อ๋อ โอ เค
walk around during the day now, which is cool and all, but they don't exactly have a night mode or anything, so what I'm saying is they'll
เล่นมิว สิก
probably wander into your office at some point.
คือ หรือว่าถ้ามันหยุดแล้วเนี่ยมัน
Though, they aren't dangerous or anything, but there's no way in hell we're getting any new equipment if it breaks, so I left you something on your desk there.
จะมันจะลด หรือเปล่าวะ ไม่รู้เหมือน กันนะ นี่ครับอืม
Tape recorder with one of those tapes they use during the day. It's supposed to bring them back to the stage like it's some real-time coding or something, so hopefully it'll work. Just keep in mind the recorder's a little busted, so uh, it should still work though. It just can't be rewound, so make every use count.
อืม ดูสิมีตัวอะไรออกมาไหม
Uh, one more thing before I go. Always keep an eye on camera two.
ไม่มีไม่มี
There's some robot back there that gets a little antsy when the music isn't playing.
ลองเปิด เทปดูสิ
Don't ask me how that one works. Just use the monitor to play the music by and keep everything in check.
เสียงมันน่ากลัวแฮะ
Oh, and the flashlight might stun the robots for a bit. Don't forget to use it on the doors from time to time as well. Uh, that should be everything.
โอเคมันยังอยู่เดี๋ยวรอแป๊บนึง
All right, good night, man.
อ้าวคุณนายโออย่าไปสิผมกลัวไป <laughs> ผมทำตัวแปลกๆนะเอาจริง เอ่อ that's how everything อ่ะไรซับไตเติลมันยังอยู่ what the hell ช่างปล่อยมันไปแล้วไอ้เพลงอ่ะเฮ้ยมันเริ่มลดแล้วเดี๋ยวผมต้องเปิดไว้ก่อนเฮ้ยโอเคมันโผล่มาแล้วอันนี้เป็นเอ่ออ๋อสปริงบอนนี่โอเคผมมองไม่เห็นนะนี่เป็นสปริงบอนนี่กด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 ไปจบไปจบเช็คก่อนเช็คก่อนถ้ามันมาเนี่ยให้เปิดเทปนะสปริงบอนนี่อยู่ที่เอ่อมันอยู่ไหนวะเฮ้ยเปิดไว้ก่อนเพื่อความปลอดภัยบางทีแม่งมาแบบมาโดยไม่รู้ตัวมาแบบตรงๆเลยเสียงอะไรอ่ะกี่เท่าไหร่วะนาฬิกามันอยู่ไหนอ๋อโอเคผมไม่เห็นที่ตอนนี้ตีสี่แล้วครับถือว่าเร็วมากครับบางทีมันจะมาแบบมาเล่นมิวสิกเดี๋ยวตามหาสปริงบอนนี่กันมันอยู่ไหนโอ้ไม่นไงมันมาแล้วมันมาแล้วมันอยู่หน้าห้องเปิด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 แม่แล้วไงอ่ะแล้วไงหรือว่าเปิดเทปไว้ลองเปิดเทปก่อนว่ามันไปได้ยังวะเว้ยมันมาแล้วเอาไงอ่ะเอาไงอ่ะหรือว่าเปิดเทปทิ้งไว้แม่มลองเปิดเทปดูสิไปยังว้ายเปิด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  โอ้ยตีห้าสักที โอเคสปริงบอลที่มันอยู่หน้าประตูให้จัดการเปิดเทปนี่สู่ความว่างว่างอ่านไก่พ้น เฮ้ยจบสักทีแต่ไอ้ซับเตอร์มันยังอยู่ช่างพ่อช่างแม่สิครับ โอ้ cutscene อะไรอ่ะ เอาตั้ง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 อ๋อเอาเค้กโอเคเอาครับเค้ก อ๋อ อันนี้ขอเอาดิขอเอาดิ ขอเอาแค่เค้กอย่างเดียว โอ้ย เจ็บจังครับ เอาเอานี่เอานี่รับนี่มาห้ามระเบิด พิซซ่าห้ามเอาของแบบของแย่ๆมา ไม่อย่างนั้นเกมจะแพ้ที่เกมนะจ๊ะ นะจ๊ะคนสวย มามามารับไป รับไปรับไป อาจื้อไม่แน่ใจว่าจะรับได้ถึงไหน ยี่สิบแปด ยี่สิบแปดแล้วครับจะหมดเวลา เพลงระเบิดเวลาโอเค ระวังระวังระเบิดลงไปลงไป อาจจะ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 ครับเค้กครับเค้กครับเค้กครับไม่เอาแล้ว เอาครับเค้กทอง ถ้าเสียงของผมไม่ปกตินี่ก็ถือว่าเรียบร้อยสิครับ อ้าวโอเค จบสักที โอ้ new high score เจ๋งมาก ฮะ ได้ flashlight โอเคเหมือนได้ unlock เอา คืนที่สองนะครับเดี๋ยวผมขอไว้แค่นี้นะครับว่าถ้าใครกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับเดี๋ยวมาต่อกันใน part ที่สองนะครับ แต่ว่าเดี๋ยวผมไว้แค่นี้ก่อนนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับเพื่อนฝูง